E F M on T V.
Focus Touch Japan สนับสนุนโดย ฟิล์มกันรอย Focus Touch แล้วใช่ โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต
บีแจงเรื่องผิดใจกับโย ยังไม่สรุป รอตรวจสอบเอกสาร แบรี่ยันไม่จับโดนหน้าอกยาย่า รู้สึกไม่ดี กลัวคนเข้าใจผิด บิ๊กเอ็มเคลียร์ชัด ไม่เคยกินอยู่กับเกย์ไม่เครียดโดนโจมตี กึ้งหลุดปากก่อนเลิกจ๋า เคย plan วิวาห์ปีหน้า ยันอ้ำแค่เพื่อน พี่ชอตพี่เอส ขนทีมงานเก็บภาพบรรยากาศสวยๆ จังหวัดเชียงใหม่ เอาใจแฟน ซีรีส์ Club Friday
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับคุณผู้ชมครับอยู่กับเราสองคนผมอ๋องเขมรัตน์สุนทรนนท์ครับ
บ ครับแล้วผมมันพุนาถคุณพลินนะครับวันนี้สองอมาปะกันสองหนุ่มเลยนะฮะเจอกันส่งท้ายปลายเดือนวันศุกร์สดๆกันพอดีสวัสดีทาง
ใช่แล้วนะจ๊ะ
gmm channel ครับ
ใช่แล้วนะครับ มีข่าวมากมายให้ติดตามกันครับพี่อ่านวันนี้นะจ๊ะ แต่ก่อนจะไปอัปเดตข่าวเนี่ย มีหนึ่งเรื่องฝากไว้ก่อนปลายปีแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ มือถือหลายค่ายก็ออกรุ่นใหม่กันมากมาย บางคนนี้รอคิวมือถือใหม่ได้แล้วตอนนี้
พี่เพิ่งเปลี่ยนไปเลย
อย่าลืมไปติดฟิล์มกันรอยพี่อ่านจ๋านะ
ใช่แล้วนะฮะสำคัญมากตอนนี้โฟกัสครับเขามีแคมเปญติดโฟกัสบินลัดฟ้าไกลถึง Japan กติกาง่ายๆเลยเพียงแค่ติดฟิล์มกันรอยโฟกัสชนิดไหนก็ได้นะครับแล้วก็รับรหัสลุ้นโชคสิบหลักอยู่ในซองฟิล์มนี่แหละเอามาลงทะเบียนที่เว็บไซต์ japan dot focus chill dot com นะครับก็มีสุดลุ้นกินเที่ยวช็อปไปสัมผัสหิมะที่ฮอกไกโดหกวันสี่คืนฟรีเลยนะครับได้ทุกสัปดาห์ถึงยี่สิบธันวาคมไม่ต้องรอนะฮะเขามีการประกาศรางวัลกันทุกสัปดาห์เลยทาง facebook dot com slash focusfilm
ใช่แล้วนะครับอ่ะอย่าลืมเปลี่ยนมือถือแล้ว ติดฟิล์มกันรอยด้วยนะจ๊ะ
ใช่สำคัญนะฮะเวลาขายต่อสักวันหนึ่งจะได้ราคาไม่ตก
<laughs> ถูก
เป็นไงจ้าช่วงนี้เห็นเป็นคนในข่าว
เป็นคนในข่าวใช่ไหมวันนี้ครับก็อัปเดตกันก่อนละกันมีการแถลงข่าวเกิดขึ้นไปครับ
ถูก
กรณีระหว่างรายการ EFM on ที วี แล้วก็พี่บุ๋มปนัดดานั่นเอง
อ๋อฉันนึกว่าเธอวัดตัวตัวกับเขา
no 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 no
ไม่ใช่ไหม
ไม่ไม่
อ๋อถ้าวัดตัวตัวนี้ลำบากอยู่นะ
ผมไม่กล้าพูดอะไรเลยพี่พี่เชื่อไหมตอนเนี้ย
<laughs> ไม่เป็นไรพี่บุ๋มสนิทกับอัน
<laughs>
ฮัลโหลพี่บุ๋มฮัลโหลเป็นน้องรักน้องรัก
เออนะก็ เรียบร้อยไปแล้ว ส่วนตัวอ๋องกับพี่บุ๋มก็ไม่มีปัญหาต่อการรวมถึงตัวรายการเองเนี่ยก็มีการได้แถลงข่าวขอโทษพี่บุ๋มไปแล้วนะครับกับกรณีทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับก็จบลงด้วยดี
ครับผม อืม ครับผมอ่ะเพราะฉะนั้น ถูกต้องทุกเรื่องนะครับ
ใช่ครับ
Happy Ending นะครับ
ใช่จ้ะ
อ่ะมาหลายเรื่องครับมาอัปเดตที่สาวเซ็กซี่คนนี้ดีกว่าไอซ์อภิษฎาครับ
ครับ อืม
ใครที่ตาม ไอ จี ของเธอจะเห็นว่าอยู่ดีๆล่าสุดนี้มีรูปมือของเธอเนี่ย ดามเฟือกอยู่เออ
เออใช่ไหมเป็นอะไรก็ไม่รู้อะสิ
ไปเอ๊ะไปเกิดอะไรขึ้นไปเล่นอีท่าไหนทำไมถึงมือหักไปเป็นยังไงอัปเดตอาการกับไอซ์อภิษฎากันสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับ ใช่แล้วต่อกันด้วยข่าวของนางร้ายนะฮะที่เขาบอกว่าเป็นนางร้ายถนัดดนตรีไทยด้วย อย่างน้องโมอามีนานั่นเองครับหลังๆมีข่าวออกมาว่าได้เลิกลากันไปแล้วกับแฟนสาวสุดหล่อ แล้วก็มีการการันตีว่าเลิกตีฉิ่งแล้วด้วยหลายคนก็เมาส์กันมาว่าเป็นเพราะปัญหามือที่สามหรือเปล่า
โอ้
แถมยังมีหลายคนเมาส์ทำไมพี่อัน
นี่ นางสวยมากอะ
สวยมาก
สวยมากเลยอะ
จริง
อืม
แล้วอย่างเงี้ยสเปคแบบทอมเลยนะพี่
ใช่แต่มีคนบอกว่าอ้าวเห็นหลังจากเลิกกับคนนั้นไปก็
สวยๆอย่างเงี้ยอืม อืม
ทวงเอ่อควงทอมไม่ซ้ำหน้าเลยนะแล้วมีคนบอกว่าโอ้ยแต่คนที่จริงจังอ่ะเป็นแบบรุ่นน้อง
ถูก ใช่ไหม
อ้าวตกลงจะเอารุ่นน้องมาเป็นแฟนอย่างนี้เหรอ
เออเออเดี๋ยวต้องไปอัปเดตกันสรุปว่า เอ๊ะ ยังคงจะรักทอมอยู่ไหม หรือจะเบนไปทางผู้ชาย หรือรุ่นน้องหรือยังไง
นั่นน่ะสิอ่ะบอกกันมาตรงๆคนอยากรู้นะจ๊ะอีกหนึ่งหนุ่มฮอตครับคนนี้ก็เป็นพระเอกอยู่ในวงการมานานนะครับเคลลี่ธนภัทรครับล่าสุดนี้โอ้ยเห็นงานละครออกมาไม่ขาดสายเลยก็เลยคนบอกว่าโหมงานหนักขนาดนี้ตั้งใจปั๊มเงินเพราะว่าจะเตรียมตัวไปสู่ขอแฟนหรือเปล่าก็คือคุณอินอัษฎาพรู
ครับ ใช่ครับ อืม โอ้ยก็ได้เวลาแล้วนะ ถ
ใช่ไหมจริงๆก็ก็ความรักสุขงอมเนาะ
ก ถูกน้องก็เรียนจบแล้วพอดีด้วยครับ
อืมนะฮะแล้วก็ตอนนี้ครับมี Facebook ปลอมของคุณเคลลี่ออกมาละวาดป่วนเมืองอยู่นะฮะกลัวไหมว่ามันจะกลายเป็นแบบปัญหาตามมาและรับมือแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงอ่ะเดี๋ยวไปฟังเคลลี่กันนะครับ
อืม รัวๆกันต่อครับกับสาวซุปตาตัวแม่นะฮะที่แบบเซ็กซี่แล้วก็เป๊ะอยู่ตลอดเลยกับพี่หญิงรัฐานั่นเองครับ ล่าสุดก็เตรียมโกอินเตอร์เล่นหนังฮอลลีวูดอีกเรื่องหนึ่งแล้วจริงไหม แล้วก็ประกบกับดาราฮอลลีวูดคนไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปถามกัน
นี่เขามาว่า ได้ค่าตัวหลักสิบล้าน
นั่นน่ะสิพี่
โอ้แปดหลักเยอะมากจริงหรือเปล่าเรื่องจริงหรือเขาเมาส์มอยจ้าหญิงบอกมาเดี๋ยวนี้ไม่ต้องกลัว
เยอะมาก นะครับ
นะครับเป็นความภูมิใจของคนไทยจ้ะ
ถูกต้อง
และอีกหนึ่งคู่จ้ะยังไม่จบสักทีบีน้ำทิพย์และโยยศวดี
ครับ
เจอหน้าต้องยกไมค์ใส่ปากสักนิดหนึ่งนะครับถามเลยว่าเป็นไงตกลงเรื่องบริษัทที่ปิดเนี่ย
จ้ะ อืม
เซ็นจรดปากกาจบเรียบร้อยด้วยดีหรือไม่
ครับ
รวมถึงเรื่องเพื่อนสนิทอย่างออร์แกนราศีครับเข้าวิธีพิธีวิวาหวานกันไปแล้ว
จ้ะ
ได้ไปร่วมงานนะเปล่า
อืม
แล้วตัวคุณบีเองล่ะเป็นยังไงบ้างเรื่องความรักเรื่องงานตรงงานแต่งอะไรอย่างงี้มาอ่ะอัปเดตทั้งหมดนี้พร้อมกันรัวๆครับ
ครับ จ้ะ
จริงๆแล้วเอ่อทางบีอ่ะส่งคนเข้าไปดูแล้วก็ดูเขาเข้าไปดูประมาณสองสามรอบ แต่ก็ยังไม่จบอะค่ะบีก็คุยกับฝ่ายบัญชีบ้างบางส่วนอะไรเงี้ยแต่ว่าขอยังไม่เปิดเผยแล้วกันค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว ถ้าไม่มีอะไรอัปเดตเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งพี่ไม่เครียดเลย happy ค่ะ มีความสุขดีค่ะ ช่วงนี้มีความสุขค่ะ วันที่แต่งงานกันเนี่ย ก็ดีใจมากๆจริงเพราะว่าเราก็ อยากให้พี่เขามีความสุขมากๆ แล้ววันนี้เราเห็นแล้วว่าคนที่เขาแต่งงานด้วยอ่ะเขาดีมากแค่ไหน แล้วก็เขาก็รักกันมา สิบสอง ปีนะบีเชื่อว่าเกินครึ่งวงการแฟชั่นในเมืองไทยอ่ะที่ไปร่วมงานเขาเพราะว่าทุกคนเนี่ยรักเขามาก ทุกคนคือแต่งหมดแล้วนะรอบๆตัวที่สนิทสนิทเนี่ยคือแต่งหมดแล้ว <laughs> ของบีคือก็เรื่อยๆค่ะก็เฉยๆเรื่อยๆชิลๆสบายๆถ้าถึงเวลาเดี๋ยวมันมันมาเองอะคิดว่า
เป็นภาคต่อของหนังชื่อ Mechanic นะคะนำแสดงโดยคุณเจสัน สเตแธมแล้วก็เจสสิก้าอัลบา
เขาติดต่อมานานไหมคะ
ไม่นานเลยค่ะ เพราะว่าติดต่อมาเดือนที่แล้ว ถ่ายทำไปแล้วสี่คิวค่ะ เป็นในเรื่องเล่นเป็น spy มาจากฮ่องกง มาจากฮ่องกงแล้วก็มาเหมือนมาเหมือนแบบโน้มน้าวให้พระเอกกลับไปฆ่าคนอะไรเงี้ย ทั้งหมดมันเป็น blue screen ดังนั้นมันต้องจินตนาการเยอะอะในเรื่องถูกเล่าเป็นร้านอาหารอยู่บนดาดฟ้าชั้นสูง พระพระเอกต้องกระโดดหนีเราลงไป cable car อะไรเงี้ยมันก็ยาก โอ้ยค่าตัวไม่สูงหรอกค่ะค่าตัวไม่สูงทำในเมืองไทยถ่ายทำในเมืองไทย ราคาบาทค่ะราคาบาทไม่ได้รับดอลลาร์ก็เจ็ดค่ะ แต่ไม่ได้เยอะมากนะ เพราะเรามาแค่แป๊บเดียวเอง หนังมีกำหนดฉายมกราปี สองพันสิบหก ค่ะ
สำหรับผมอะผมไม่ได้คิดมากไม่ได้เรื่องใหญ่อะไรหรอกแต่ที่อ่าลงเข้าไปใน ไอ จี เพราะว่ามีแฟนคลับหลายคนมาถามว่าสับสนแล้วว่าไออ่า Facebook อันไหนคือของพี่เคลลี่คือจริงๆก่อนหน้านี้ผมได้เห็นมามาสักพักแล้ว แต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสกับกับกับเรื่องนี้เท่าไหร่ แต่พอไปคิดดูคิดมาคิดคิดดูคิดไปว่าเออแฟนคลับเขาสับสน หลายคนไป add รวมถึงอ่าเพื่อนนักแสดง เราก็เลยต้องชี้แจงให้ทราบ หมดแรงโอ้โหหมดแรงได้ไงครับ ผมกำลังถ่ายละครอยู่สองสามเรื่องเนี่ย <laughs> หมดแรงกับการถ่ายละครเนี่ยครับอ่าอันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน ไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยนะครับ เพราะว่าก็ไม่ได้มีการเรียกค่าสินสอดคือไม่ได้มีการคุยกันถึงเรื่องนี้อ่าอย่างหนึ่งน้องเขาก็อ่าได้ทำการเรียนต่อเรียนต่อโทอยู่แล้วอ่าแต่ช่วงนี้ก็ถ่ายละครอยู่สองเรื่องกำลังจะเปิดอีกเรื่องหนึ่งก็อ่าคงคงไม่หมดแรงเรื่องการเก็บสินสอดมั้งครับก็อาจจะถือว่าขยันกำลังเก็บอยู่
โมทำอะไรผิดโมก็ยอมรับ โมจะบอกว่าโมแค่พลาดที่มีคนอื่นเข้ามาหาโม แต่สาเหตุและเหตุผลจริง ๆ โมกับอ้อมรู้รู้รู้ตัวเองกันดีว่ามันเพราะอะไร ซึ่งถ้าโมออกมาพูดเนี่ย มันก็เท่ากับว่าเราไปโทษเขา โมโทษโมโมโทษตัวโมดีกว่า ณตอนนี้มันเป็นอย่างนี้โมก็ยอมรับว่ามันเป็นแบบนี้ คนที่สามมันจะเกิดขึ้นมาหรือเปล่าโมก็ไม่รู้ เพราะตอนนี้ทั้งโมทั้งอ้อมเรายังไม่อยากมีใครทั้งคู่ คนที่เป็นประเด็นน่ะ ชื่อน้องซัน
ซัน
แต่เนี่ยเป็นน้องจริง ๆ คนที่อ้อมคิดว่าโมอะไรคือน้องซัน
แต่น้องซันก็เคยแบบมีนัดกินข้าวกันแบบ
น้องมาหาโมบ่อยมาก ไม่เคยไปไหนกันสองต่อสองค่ะ ไม่นะ
เดินแต่งตัวอยู่ที่บ้านเนี่ยแหละกำลังจะไปทำงานนะคะ แล้วก็ใส่กางเกงขาบาน แต่ยังไม่ได้ใส่ส้นสูงไงเราก็แบบกางเกงมันก็กองพื้นอยู่ใช่ไหมเราก็รีบมากเพราะว่าแบบแปดโมงเช้าแล้วเดี๋ยวจะรีบแบบแต่งแต่งตัวจะรีบออกไปทำงานเท้าตัวเองเนี่ยไปเกี่ยวขากางเกง แล้วก็ล้มพอไปถึงห้องเอ็กซเรย์เขาก็ถามว่าไปโดนอะไรมาคะแล้วบอกล้มอะค่ะ คือก็ไม่มีอะไรเขาบอกว่าล้มอะค่ะ แล้วบอกล้มแรงมากเลยเหรอเราตกใจว่าอย่าบอกนะคะว่าหักอะเขาก็บอกหักค่ะคือแบบมาดูแล้วแบบมันไม่ได้หักตรงๆด้วยมันหักแบบเฉียงอะเพราะฉะนั้นแบบ เขาก็กลัวว่ามันจะเคลื่อนอะไรเงี้ยกระดูกเคลื่อนแล้วเรายังถ่ายละครอยู่ ตอนนั้นก็โชคดีได้พักแค่อาทิตย์เดียว ตอนนี้ผ่านไปเดือนหนึ่งแล้วค่ะ ก็ดีขึ้นแต่ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าจะหายจริงๆกระดูกจะเชื่อมกันน่าจะประมาณสามเดือน ก็เลยแบบทำให้ได้พักงานบ้าง จริงๆก็มี plan จะต้องไปแบบดำดงดำน้ำก็อดอะไร
อืมนะอ่ะขอให้หายเลยอ๋องเคยมีประสบอุบัติเหตุอะไรหักไหมนอกจากอก
อืม อกก็ไม่หักนะพี่
อาจารย์
ก็อาศัยแบบหักอกคนอื่นเอา โอ้โห
โอ้ตายแรงนะทำบาปทำกรรมนะจ๊ะ
happy หมา happy
เดี๋ยวอยู่ต่อกับ Club Friday ได้พี่จัดอีก
<laughs> ไม่แต่เรื่องอันเนี้ยแฟชั่นเป็นเหตุนะเพราะอองเห็นกางเกงพี่เขาบานมากจริงพี่
อืม แต่พูดตรงๆนะฮะมันมีแฟชั่นเยอะมากในโลกเมื่อก่อนนี้หลักๆจะเป็นของผู้หญิงแต่หลังผู้ชายก็เริ่มลามปามมาแล้ว
ใช่
ที่เอื้อต่อการเกิดอุบัติเหตุในชีวิตมากโดยเฉพาะพวกส้นสูงที่มันแบบ
ถูกต้อง
ของผู้หญิงอะ
อ่า
ถ้าล้มนี่คือแบบโอ้คือนอกจากหักแล้วอะต่อให้ไม่หักอะลุกเองไม่ได้นะ
อืม จริงพี่
ใช่ป่ะคือจังหวะนั่งมานี่ขาแทบจะขึ้นมาอย่างเงี้ย
ถูก
ลุกเองไม่ได้ต้องพยุงอย่างเงี้ย
ใช่เพราะมันจิกจิกแบบมากเลย
ถูกนะฮะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังกันสักนิดนึงก็แล้วกันนะครับ
ใช่แล้วนะครับส่วนพี่หญิงรัฐาก็ไม่ขนาดนั้นแค่เจ็ดหลัก
ครับผม
ก็ลดมาไม่ถึงสิบแค่หลักล้าน
อืม นั่นน่ะสิก็หลักล้านอย่าลืมนะฮะมันมีตั้งแต่หนึ่งถึงเก้าจุดเก้านะจ๊ะ
ถูกต้องไง <laughs> ถูกอาจจะ
เอ่ออาจจะแบบนิดนึงอะไรอย่างงี้
เก้าจุดเก้า ก็ได้
ก็ไม่แน่ใจ
อีกร้อยหนึ่งสิบล้านอย่างเงี้ยพี่อืม
ถูกนะก็เป็นไปได้แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ภูมิใจกับเธอแล้วก็ดีใจกับเธอด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันแต่ว่าเบรกนี้ต้องขอบคุณด้วยสำหรับฟิล์มกันรอยโฟกัสทัชแล้วใช่โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตนะครับ
ใช่แล้วนะครับ
รู้หรือไม่ Did you know มอสปฏิภาณมีผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกคือเรื่องอะไร หนึ่ง จักรยานสีแดง สอง กิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้
Focus Touch Japan สนับสนุนโดย ฟิล์มกันรอย Focus Touch แล้วใช่ โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต
E F M on T V.